ทีนี้ในการทำวัคซีนนะครับมันก็จะมีข้อควรระวังและก็ข้อปฏิบัติ นะครับประการที่หนึ่งก็คืออุปกรณ์ในการทำวัคซีนนะครับจะต้องผ่านกระบวนการของการฆ่าเชื้อโรคที่ถูกต้อง ก่อนนำมาใช้การฆ่าเชื้อโรค สำหรับอุปกรณ์ในการทำวัคซีนนะครับจะต้องหลีกเลี่ยงการฆ่าเชื้อโดย น้ำยาฆ่าเชื้อเพราะมันอาจจะมีอนุพันธ์ของน้ำยาฆ่าเชื้อติดอยู่ที่อุปกรณ์ แล้วพอตัววัคซีนไปโดนกับอนุพันธ์ของน้ำยาฆ่าเชื้อมันก็จะโดนฆ่าไปด้วยนะครับเพราะตัววัคซีนมันก็คือตัวเชื้อโรค ที่อ่อนกำลัง นะครับเพราะฉะนั้นการฆ่าเชื้ออุปกรณ์ทำวัคซีนโดยปกติก็จะใช้วิธีการต้มหรือนึ่ง ด้วยความร้อน นะครับ ข้อควรปฏิบัติประการที่สองนะครับก็คือ ก่อน วันและหลังจากทำวัคซีนนะครับควรจะต้องมีการให้วิตามินหรือให้ยาปฏิชีวนะบ้างนะครับเพื่อช่วยลดความเครียดแล้วก็ป้องกันโรคแทรกซ้อนอันเกิดจากการทำวัคซีน แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับการทำวัคซีนโดยปกติ หรือส่วนใหญ่มันจะเป็นวัคซีนที่ ผลิตมาจากเชื้อไวรัส เพราะนั้นโรคแทรกที่เป็นเกิดจากเชื้อไวรัสยาปฏิชีวนะช่วยไม่ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันอาจจะป้องกันการเกิดโรคแทรกอย่างอื่นที่มันอาจจะไปแทรกซ้อนนะครับซึ่งอาจจะเกิดมาจากเชื้อแบคทีเรีย นะครับ แล้วก็การสร้างภูมิคุ้มกันของวัคซีนเนี่ยหรือว่าการสร้างภูมิคุ้มกันที่เกิดจากวัคซีนนะครับมันก็จะต้องรอไปอีกระยะหนึ่ง หลังจากทำวัคซีนไปแล้วถ้าเป็นวัคซีนเชื้อเป็นก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ จนถึงสองสัปดาห์ แต่ถ้าเป็นวัคซีนเชื้อตายก็ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์ เพราะฉะนั้นในสถานการณ์ที่เกิดโรคระบาดรุนแรงบางครั้งวัคซีนนิวคาสเซิลเขาจะทำที่โรงฟักก็จะทำโดยการ ก็จะทำทั้งวัคซีนเชื้อเป็นและเชื้อตาย เชื้อเป็นเสร็จแล้วไปเชื้อตายแล้วก็ส่งไปยังผู้เลี้ยง เพราะฉะนั้น โปรแกรมในการทำวัคซีน ก็ต้องกำหนด ตามสถานการณ์การระบาดของโรค วัคซีนบางชนิด อาจจะไม่จำเป็นในบางพื้นที่นะครับแล้วก็การทำวัคซีนนะครับควรจะทำทั้งหมดในเล้า ในเวลาเดียวกันหรือพร้อมกันถ้าเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าทำพร้อมกันไม่ได้ เราก็ต้องอาจจะต้องแบ่งโซน สมมุติว่าเราเลี้ยงไก่อยู่สมมุติอันนี้ครับเอสมมุติว่าเราเลี้ยงไก่อยู่หมื่นไอ้สองหมื่นห้าพันตัวในเล้า การทำวัคซีน ในวันเดียวกันเนี่ยบางครั้งอาจจะทำไม่ทัน เพราะนั้นเวลาเราทำไม่ทันเราทำยังไง อาจจะต้องมีการแบ่งพื้นที่ ในเล้าอาจจะต้องแบ่งเป็นสองโซนสามโซน โซนที่หนึ่งทำวันนี้โซนที่สองทำพรุ่งนี้แล้วโซนที่สามก็ทำเมื่อรืน เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะสร้างภูมิคุ้มกันใกล้เคียงกันมันอาจจะไม่พร้อมกันเป๊ะยิบอ่าก็แล้วมันอาจจะไม่ใช่เป็น วินาทีเดียวกันเป๊ะแต่ว่ามันสร้างภูมิคุ้มกันที่ไล่เลี่ยกันแล้วภูมิคุ้มกันที่อยู่ในฝูงเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาเหมือนกัน นะครับการทำวัคซีนนะครับจะต้องทำวัคซีนในไก่ที่มีสุขภาพที่แข็งแรงเท่านั้น บางคนพอไก่เริ่มป่วย ค่อยมาทำวัคซีน อาการหนักเลยนะครับ เพราะหลังจากทำวัคซีนไปแล้วไก่มันจะเกิดการแพ้วัคซีน ไก่ป่วยอยู่แล้วแล้วเกิดการแพ้วัคซีนก็อีกโรคระบาดมาเลยทีนี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ห้ามก็คือห้ามทำในไก่ที่กำลังป่วย นะครับแล้วก็วัคซีนควรซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้อันนี้สำคัญที่สุด วัคซีนเชื้อเป็นมันจะต้องอยู่ในที่เย็นตลอด นะครับ ต้องอยู่ในที่เย็นตลอดอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียสไม่เกินนี้ แล้วคนที่มาขายวัคซีนตรงนี้หรือว่าคนที่จำหน่ายวัคซีนจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดด้วย นะครับ ควรเก็บวัคซีนในที่มืดนะครับแล้วก็อุณหภูมิอยู่ระหว่าง สองถึงแปด องศาเซลเซียสไม่สูงไปกว่านี้แล้วก็ไม่ควรที่จะต่ำกว่านี้เพราะถ้าเกิดว่าเก็บไว้ในที่เย็นเก็บไว้ในช่องฟรีซเมื่อไหร่ ตัวเชื้อก็จะตาย นะครับ แล้วก็เมื่อเปิดขวดวัคซีนผสมวัคซีนเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องใช้ให้หมดภายในเวลาไม่เกินสองชั่วโมง แล้วพอผสมวัคซีนเสร็จก็ห้ามโดนแสงแดดด้วย แล้วก็การขนส่งวัคซีนมันจะต้องอยู่ในกระติกน้ำแข็ง จะต้องอยู่ในกระติกน้ำแข็งอยู่ตลอด นะครับ แล้วทีนี้ก่อนการผสมวัคซีนเนี่ยนะครับน้ำยาละลายวัคซีนหรือว่าน้ำกลั่น จะต้องแช่ในที่เย็นก่อนนะครับไม่ใช่ว่าน้ำยาไอ้น้ำกลั่นเนี่ยมาอุ่นๆมาเลยนะครับแล้วคุณเอาไปผสมวัคซีนนะครับเชื้อมันจะน็อกเพราะนั้นปรับอุณหภูมิให้มันเย็นพอๆกันก่อน นะครับก็คือก่อนที่จะทำวัคซีนเนี่ยนะครับก็คือพูดง่ายก็คือถ้าเกิดพรุ่งนี้จะทำวัคซีนคุณก็จะคุณจะต้องเอาไอ้น้ำกลั่น ที่ละลายวัคซีนเนี่ยนะครับเอามาแช่ในถังน้ำแข็งซะก่อนหรือว่าให้มันอยู่ในตู้เย็นซะก่อนปรับสภาพให้อุณหภูมิมันต่ำลงมาก่อน เพื่อให้ อุณหภูมิมันใกล้เคียงกัน นะครับให้มันเย็นลงมานะครับหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดนะครับเพราะว่าวัคซีนจะเสื่อมสภาพเพราะว่าในแสงแดดมันมีรังสีอัลตราไวโอเลตซึ่งมันเป็น ตัวฆ่าเชื้อโรค ในธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือเวลาเราทำวัคซีนเนี่ยเราจะเป็นต้องมีการจดบันทึกรายละเอียดต่างๆของวัคซีน บริษัทชื่อรุ่นล็อตการผลิต วันผลิตวันหมดอายุ นะครับแล้วก็เราซื้อมาจากที่ใดเราเอามาจากแหล่งไหนใครเป็น dealer ต้องบันทึกให้หมด นะครับ การทำลายขวดวัคซีนสำคัญนะครับการทำลายขวดวัคซีนคุณอาจจะเอาไปเผาทิ้งก็ได้คุณอาจจะต้มในน้ำเดือดก็ได้หรือคุณอาจจะเอาไปแช่ในน้ำยาฆ่าเชื้อก็ได้ อันนี้ได้หมดเพราะว่าเราไม่เอาเราไม่เอามาใช้ประโยชน์ละ นะครับแต่ว่าโดยปกตินะครับขวดวัคซีนเนี่ยนะครับบางครั้งบางพื้นที่เนี่ยเขาสามารถที่จะนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เพราะนั้นอันนี้ต้องฆ่าเชื้อดีๆเพราะถ้าเกิดว่าคุณฆ่าเชื้อไม่ดีนะครับขวดวัคซีนหรือว่าเศษเหลือจากวัคซีนเนี่ย มันจะเป็นตัวทำให้เกิดโรคในฟาร์มได้เหมือนกันเพราะมันคือเชื้อ ทีนี้เราบอกว่าบางทีเนี่ยเกินสองชั่วโมงไปแล้วคิดว่าเชื้อมันจะตาย บางครั้งอาจจะไม่ตาย แล้วมันจะจะเป็นแหล่งสะสมแล้วมันอาจจะก่อโรค นะครับไอ้ที่ไอ้ที่บอกว่าข้อกำหนดก็คือ ทำวัคซีนให้เสร็จภายในสองชั่วโมงไม่งั้นเชื้อมันจะตายเพราะอะไรเพราะว่า effective มันอยู่ตรงนั้นถ้าเกิดเกินนี้ไปเนี่ยตัวเชื้อมันอาจจะหรือว่าตัวตัวเชื้อที่อยู่ในวัคซีนมันอาจจะลดจำนวนลงจากร้อยตัวมันอาจจะเหลืออยู่แปดสิบเจ็ดสิบตัว มันไม่ครบร้อย นะครับภายในสองชั่วโมงมันอยู่ร้อยแต่เกิดเกินนั้นมันไม่ครบร้อยแค่นั้นเอง นะครับไม่ใช่ว่าเกินสองชั่วโมงแล้วเชื้อมันจะตายหมดไม่ใช่นะครับ ห้ามทำวัคซีนภายในยี่สิบเอ็ดวันก่อนส่งโรงฆ่า ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าในช่วงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันก่อนส่งโรงฆ่าเนี่ยห้ามทำวัคซีน เพราะว่า เวลาเขาตรวจสอบเชื้อโรคในไก่ เขาตรวจระดับภูมิคุ้มกันของโรคถ้าเกิดระดับภูมิคุ้มกันของโรคมันสูง สันนิษฐานได้ว่าไก่ป่วยแต่ทีนี้มันสูงเนี่ยมันมาจากสองสาเหตุนะครับ ระดับภูมิคุ้มกัน ของเชื้อที่มันสูงขึ้นมามันมันมาได้สองสาเหตุสาเหตุที่หนึ่งก็คือเกิดจากการติดเชื้อ สาเหตุที่สองก็คือเกิดจากการทำวัคซีน เพราะตัววัคซีนมันคือเชื้อโรค นะครับ